ช่วง talk ในวันนี้นะครับแชมป์มาตามหาจ่าคนหนึ่งครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแชมป์เนี่ยไม่ได้มาร้องเรียนหรือมาแจ้งความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ และจ่าคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นที่รักแล้วก็เคารพเชื่อใจของคนสมุทรปราการแถวนี้มากเลยล่ะครับนั่นไงครับ จ่ายิ้ม และตอนนี้นะครับแชมป์ก็ได้มานั่งอยู่กับจ่ายิ้มแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่ายิ้มนี่เป็นชื่อทางราชการตำรวจเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับประชาชนตั้งให้ครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วไม่ได้เป็นตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตำรวจ
อ๋อแล้วอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะไปเป็นจ่ายิ้มอย่างทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
หลังจากที่ขับรถอสคมาเสร็จแล้วก็มาซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แล้วก็เสื้อวินขับขี่ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง
ครับ
นะก็อยู่ตรงนั้นมาประจำนะไปเที่ยวเก็บศพมาไปอคปลอะไรไปกับเขาตลอด
อย่างนี้นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับที่ทำให้เรามาทำงานเพื่อสังคมโบกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับคือแรกทีก็ได้เริ่มเห็นเด็กโดนรถเฉี่ยวเฉี่ยวไปแล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า หยุดงานสักหน่อยหนึ่งนะ ไปช่วยเอาเด็กข้ามถนนก่อน คือว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงกิน
อ๋อ
สวัสดีจ้าลุงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเหนื่อยไหมลุง เออเอาลุงหนูซื้อขนมมาฝากจ้า
อืม
นะตังบางคนก็ให้ตังค์มา ทีนี้ก็เริ่มจะวินถ้าจะเริ่มเริ่มห่างแล้ว ไม่ค่อยได้ ก็เลยมา ยืนอยู่กลางสะพานไปซื้อสายนกหวีดมาอันนึง สายนกหวีดแล้วก็ตัวนกหวีดแขวนคอ โบกรถทั้งเครื่องบิน ก็ไปเข้าตาตำรวจครับ
ใช่ไหม
ครับเรียกตัวผมไปเลยนะลุง แดดร้อนนะ เดี๋ยวไปที่โรงพักนะผมให้หมวกใบหนึ่งแบบนี้นะฮะหมวกแบบนี้นะ แล้วก็ลุงกลางคืนนะมองไม่เห็นเลยนะ ลุงระวังหน่อยนะผมยังมองลุงยืนกลางสะพานไม่เห็นเลยเสร็จแล้วแกก็ให้เสื้อฝนมาตัว ให้เสื้อฝนมาเสร็จก็ไปไปเอาตัวไปอบรมจากยี่สิบเก้ามาเดือนเดียวก็ลดหายไปหมดเลยเหลือห้าคน เพราะไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงกิน
อย่างนี้วันวันหนึ่งนี่จ่ายิ้มนี่ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
เห็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
กำลังสร้างอยู่เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ไปเข้าไปซื้อพวกเขาอันหนึ่งเจ๊ขอซื้อพวกอันหนึ่งนะลุงไปทำอะไรจ๊ะ ลุงจะเอาไปตักลูกรังอ่ะ แล้วก็เอามากบแล้วรถมันจะได้วิ่งเร็วไม่กระแทก
อ๋อ
ลุงถามว่าเจ๊เอาเท่าไหร่จ๊ะ เอาเถอะลุง ลุงไม่เอาตังค์ลุงหรอกลุงเอาไปช่วยเขาเถอะเขาให้มา
เรียกว่าชาวบ้านก็ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือด้วยฮะ จากตอนนั้นกินข้าววัดอยู่
ครับ
นะฮะวัดบางพลีใหญ่กลางก็รับหลวงพี่ไปบิณฑบาตนะ หลวงกลับมาก็หลวงพี่ถามว่าโยมซื้อกับข้าวกินหรือเปล่าซื้อ อ๋อต่อไปนี้โยมไม่ต้องซื้อนะอาตมาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ บางคนจะถามว่าเอาไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงกินแล้วเอาอยู่ได้ยังไงไปซื้อของที่แม่ค้าตลาดเอาไอ้หนูป่ะเอาไก่ให้ลุงหน่อยนะไอ้ต้องเก็บตังค์ลุงนะไม่เก็บไม่ได้นะต้องเก็บนะไม่งั้นลุงจิตติดคอตายห่าเลย
<laughs>
ยังพูดอย่างนั้นนะให้แบงค์ร้อยเข้าไปนึกว่าไม่ไม่ต้องทอนเขาบอกทอนมาแปดสิบเอาแปดอะไรวะเอาแค่นี้เหรอลุงลุงอย่าหือนะ ลุงบอกให้หนู
นักเลงนักเลง
เนอะนักเลงนะลุงบอกให้หนูเก็บตังค์หนูเก็บแล้ว เก็บเท่าไหร่มันเรื่องของหนู
อืม
ลุงไปช่วยชาวบ้านเขาโคมโคมอ่ะ ลุงช่วยได้ชาวบ้านเขาก็เห็น แล้วทำไมหนูช่วยลุงมั่งไม่ได้เหรอ
อืม
คำนี้จะไปที่ไหนมาจะ ใช้ตลอดเราเราอย่าไปหวังสิ่งตอบแทนหมายว่าฉันจะต้องมานี่ นะเราจะต้องช่วยเขาเราจะต้องมานี่ได้ตังค์ไม่ใช่ไม่ใช่ เข็นรถคนพิการรถโยกก็ขึ้นสะพานหลวงพ่อโตไม่ไหวเนี่ยไปช่วยเขาเข็นแม่ค้าขายผักมาสามล้อขายปลาสลิดวางเนี่ยเขาเข็นไม่ค่อยได้อ้าวไปช่วยเขาเข็นขึ้นไปพอตอนเย็นตกมาก็ไปลูกพี่เขาสั่งให้ไปที่หกสองเจ็ดนะดาบธนพัฒน์
อืม
ก็ให้ไปช่วย เอาเด็กข้ามถนนแล้วรถตอนนั้นเบาขึ้นมาไหลหลังจากที่ผมตกไปแล้วมันก็ทำทางเสร็จแล้ว อาจจะไปเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบมาเร็วๆติดติดติด บอก อุ้มเด็กข้ามถนนจูงมือคนแก่ข้าม
อะไรที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วย
ช่วยช่วยช่วยที่ที่เราไม่เดือดร้อน
อืมแล้วที่มาโบกรถอย่างนี้นี่โบก ที่นี่
อ๋อ
ที่โรงเรียนนี้ใช่ไหม
ทางทางครูใหญ่โรงเรียนสารศาสตร์นะสุวรรณภูมิเนี่ยเขารู้กิตติศัพท์
<laughs>
นะพวกผู้ปกครองไปบอกเขาเขาเลยรู้กิตติศัพท์ว่าไปตามจ่ายิ้มมาให้หนูหน่อยนะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไปตามจ่ายิ้มพอ พอดีช่วงนั้นนอนอยู่ก็อยู่โรงพยาบาล ผ่าต้อกระจก
เป็นอะไร อ๋อ
ผ่าต้อกระจกด้วยแล้วเป็นข้อเข่าเสื่อมอีกด้วย
นี้เป็นเพราะเรา สู้แดดมากหรือเปล่าครับถึงเป็นต้อหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ สังขาร
สังขาร
สังขาร หกสิบสองเต็มย่างหกสิบสามนะโบกรถนี่ได้อะไรได้สองอย่างนะโรงพยาบาลกับวัดถ้าเผื่อโดนเฉี่ยวตุ้มกระเดินชนเต็นกระเด็นไปเนี่ยไม่ตายก็เข้าโรงพยาบาลไป นะแต่ถ้าเผื่อตายก็ขึ้นไปเผาไป
เคยท้อบ้างไหมครับจ่ายิ้มแบบว่า ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งแดดบางทีฝนตกอีก
อ่า
เปียกทั้งตัวอย่างนี้
ไม่ไม่ท้อกำลังใจก็ได้มาจากคนขับรถวันนี้ลุงเหนื่อยไหมลุงกินข้าวยังเอาลุงจ๋าหนูซื้ออ่าซื้อของมาฝาก คุณลุงคะทำไปเถอะค่ะ ความดีนะนะคะคนไม่เห็นผีเห็น
อ้าว
ก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาบอกขึ้นมาจะจะบอกแล้วจะไม่เหนื่อยยิ้มอย่างเดียวเมื่อก่อนเอาเป็นเอาตายเลยอืม อืมอืมอย่างนี้เลยเมื่อก่อนนี้นะ ทีนี้ไม่เอาละบอกไอ้นี่มึงไอ้หามจะมากไปหน่อยแล้วว่า ทีนี้ไม่เอาเอาใหม่ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสคนข้างหลังเขาหายเหนื่อยเนี่ยเขาคลายเครียดได้เขามาถึงเขาก็ยิ้มมาถึงเขาก็ยิ้มใช่ไหมเออเราดีเอาอย่างนี้ดีกว่าใครมาก็ยิ้มใครมาก็ยิ้มโอเคเอางี้ตลอดเลย
อ่อนช้อยยิ้มแย้ม
โบกรถมาสิบปีไม่เคยปิดจมูก ปิดแล้วหายใจไม่ทัน พอปิดปั๊บเนี่ย เห็นดาวขึ้นยิบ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 ต้องกระชากออกเฮ้ยขอขอเวลานอกหน่อยนะไปอยู่ข้างทาง เป็นลม ตั้งแต่นั้นมาเลยโบกรถไม่ได้ปิดจมูก
มีครอบครัวมีว่าบ้างไหมครับมาทำอะไรแบบนี้
เขาไปแล้วนะสองปีแล้วไม่กลับมาเลยมาก่อนไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินกินแล้ว ทะเลาะกันสองสามคำเองอะพูดกันสองครั้งไปยังไม่รู้ อยากจะให้เขากลับมานะ
อืม
ชื่อบุญเลิศศรีสุโขได้ยินแล้วก็กลับมาด้วยนะรออยู่
ก็ยังไงก็ยังมีชาวบ้านคอยอยู่เป็นเพื่อน
ถูกถูก
คอยหยิบยื่นน้ำใจให้นะครับ
ใช่ไม่อดครับไม่อดปกติจะไม่กินข้าวไม่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เที่ยว รับประกันได้ใจยิ้มไม่มี เอาไปซื้อข้าวสารเอาซื้อกับข้าวกิน
จากการที่จะยิ้มเนี่ย ทำงานเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คิดว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเอาเราเป็นตัวอย่างไหมครับ
อยากจะขอแนะนำนะลองนะไม่ลองไม่รู้เพราะทำอันนี้มันไม่เสียหายอะไรหรอกจะไปทางไหนถ้าเผื่อเขาจะจำจำหน้าเราได้เนี่ยบอกนี่ไงนี่ไงคนนี้คนนั้นพาอุ้มเด็กข้ามถนนวันนั้นจูงมือฉันข้ามถนน นะวันนั้นช่วยฉันหิ้วของข้ามถนนอยากให้พวกลูกๆหลานๆนะหรือว่าน้องๆเนี่ย ทำไปเถอะครับเชื่อเถอะ ขอให้ทำลองดูก็ได้ อย่างน้อยที่สุดความสุขทางใจของเราเนี่ยมีแล้วหนึ่งคนละคนที่พบเห็นล่ะคนที่อยู่รอบกายเนี่ยเขามองเห็นการกระทำของเราเนี่ย เราไม่ใช่แหมยกมือควับเอาอีดาบหรือขวานมาเนี่ยไล่ฟันเขาอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ถูกมันไม่ไม่ไม่มีเกียรติหรอก นะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเอาเน้นเอาจูงมือช่วยคนข้ามถนนคนแก่ผู้หญิงท้องหรือว่าเข็นเอารถขึ้นสะพานเนี่ย เขาเขามองหน้าเลยนะบางทีเขาปลื้มตื้นตันใจเลยมาเขามองหน้าเรายกมือไหว้นะขอบคุณมากครับลุง
อย่าไปคิดว่าเขามองเพราะว่า คิดว่าเรา
เขามอง
บ้าหรือเอ้ยนี่เอาหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขามองเราเพราะว่าเขาชื่นชมเรา
ไม่ไม่ใช่ไม่อย่าอย่าไปคิด เราช่วยช่วยเหลือบาปบุญมันมี ทำอย่างเงี้ยได้บุญ เดี๋ยวบุญอันนี้มาตอบหาเราเอง
เปลี่ยนจากจับมีดเป็นจับมือกันช่วยเหลือสังคม
เอาของ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลยนะผมเชื่อคุณต้องทำได้ลองทำดูฮะ แต่ว่าความปลอดภัยต้องดูความปลอดภัยของเราด้วยเวลาข้ามถนนนะ
เอาให้ว่าเราไม่เดือดร้อนด้วย
ว่าให้ไม่ให้อย่าให้เราเดือดร้อนต้องดูว่าเขาหยุดให้เราไหมอะไรยกมืออย่างนี้ไว้ก่อนนะแล้วก็เดินจูงมือข้ามถนนไปอุ้มเด็กข้ามถนนยกมือ เขาเบรกหน้าตั้งเลยผมรับรองถ้าเราชูมือเขาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยไม่ว่าใครอ่ะจะอุ้มเด็กแล้วเขาเขามองเห็นแล้วพวกเขาขับรถมองเห็นเนี่ยเขาจะเบาให้เราเลย
ในฐานะที่ฉันเป็นวัยรุ่นเยาวชนคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ให้จ่ายิ้มช่วยสอนฉันโบกรถ
อ่าได้เลยได้เลย
อยากทำดีเพื่อสังคมบ้างได้ไหมครับ
อ่าได้เลยฮะได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไป
ด้วยความยินดีนะด้วยความยินดีเลย
โอเค